โรคข้อเข่าเสื่อมกับกลูโคซามีนนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีแล้วนะคะว่ากลูโคซามีนถูกใช้ในโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะนานมาพอควรแล้วนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของยาและอาหารเสริมนะคะ โดยเชื่อกันว่ากลูโคซามีนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีโอไกลแคนซึ่งอยู่ในกระดูกอ่อนนะคะ และในคนที่เป็นข้อเสื่อมค่ะ พบว่าตัวโปรตีโอไกลแคนลดลงทำให้ความสามารถในการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็การรองรับน้ำหนักลดลงนะคะ ถ้าคนไข้เป็นนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการผิดรูปนะคะได้ของข้อได้นะคะ แล้วก็ถ้าในภาษาของบริษัทกลูโคซามีนช่วยอย่างไรก็คือพูดง่ายๆคือช่วยเพิ่ม น้ำเลี้ยงไขข้อนะคะทำให้ข้อเข่าหล่อลื่นดีขึ้นนะคะ แต่ในบางการศึกษาก็เคยพบว่ามีการมีฤทธิ์ลดการอักเสบด้วยนะคะ แต่ข้อมูลอันนี้ยังไม่ได้เป็นที่ยืนยันชัดเจนนะคะ ควรจะรับประทานอย่างไรนะคะ ขนาดยาที่แนะนำค่ะก็คือวันละ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ อันนี้คือขนาดยาค่ะ ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของซองนะคะ หรือรูปแบบแคปซูลค่ะ ถ้าเป็นซอง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม ก็ทานวันละหนึ่งซองค่ะ ถ้าเป็นรูปแบบแคปซูลก็สามารถแบ่งรับประทานวันละ สองถึงสาม ครั้งต่อวันได้นะคะ ควรรับประทานก่อนอาหารประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ และผลข้างเคียงก็อาจจะมีเรื่องอาการปวดท้องมวนท้องคลื่นไส้ท้องเสียได้ในบางคนนะคะ และข้อควรระวังคือคนในในคนที่แพ้อาหารทะเลนะคะ เนื่องจากยาตัวนี้ถูกผลิตจากเปลือกของสัตว์ทะเลนะคะ และการรับประทานเนี่ยควรจะทานต่อเนื่องนานแค่ไหน อันนี้มันมีการศึกษาทั้งระยะสั้นนะคะ คือ สามถึงหก เดือนก็พบว่า ในมีทั้งกลุ่มที่บอกว่าได้ผลแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้ผล แล้วก็เคยพบว่ามีการ การทดลองนานถึง สาม ปี อันนี้ก็พบว่าได้ผลดีพอสมควรใน ในแง่ของลดอาการปวด แล้วก็ลดอาการของแคบของข้อลงนะคะ โดยสรุปนะคะ การรับประทานกลูโคซามีนนะคะ จะได้ผลดีหรือไม่นะคะ หนึ่งก็ขึ้นอยู่กับอาการหรือความรุนแรงของคนไข้ค่ะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่รับประทานนะคะ และขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่กินต่อวันด้วยนะคะ อันนี้ก็มีผลเช่นกันนะคะ การตัดสินใจที่จะรับประทานยากลูโคซามีนนะคะ จึงขึ้นอยู่กับความต้องการของคนที่ที่กินด้วยนะคะ ว่าจะกินไหม เพราะว่าถ้าเรารับประทานต่อเนื่องไปแล้ว เราไม่เห็นผลก็สามารถที่จะหยุดได้นะคะ เนื่องจากยาไม่ได้มีผลข้างเคียงหรือ อันตรายแต่อย่างใดนะคะ สามารถรับประทานนานได้พอสมควรเลยนะคะ ก็วันนี้มาให้ข้อมูลของยากลูโคซามีนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ